แซ่บด้วยครับ
เยี่ยมแซ่
ก็แล้วมันบ่
ก็แล้ว
บเยี่ยมแซ่บ
อร่อยดี
กินก้อยปลากับปิ้งปลาครับ
ครับผมสวัสดีครับลุงพรสวัสดี
สวัสดีคร
พี่น้องครับ สัวัสดีครับพี่น้อง
บ
สวัสดีค่
เออพี่น้อง
มื้อนี้กินข้าวปลา
ะ
กินข้าวปลา
ครับพี่น้อง กับมิสเตอร์ตั้มนะครับผมมื้อนี้
ครับ ผม
เออว่า
ก่อนสิกินก้อยปลาครับผมแก่ข้าวกันจักหน่อยพี่น้อง
เออ
อย่าดราม่าเด้อนิดนึง
กับย่างปลา
นี่อย่างปลาให้ลุงพรก่อนครับพี่น้อง
เออ
เอา
เอา
ปลาขาวอีไทยเด้อค่ะเดี๋ยวปลาขาวอีไทย
ครับ
ปลาโถก้อยปลา กินรอบเยาะครับพี่น้องมื้อนี้
กินแซ่บๆ
กินแซ่บๆครับ
นอกก่อยให้กับแม่แม่
เอา
มีหอดปลาสะโดเด้อครับ
อ่าลุงอาครับแก่ข้าว
ปลาสะโด
ว่าเอาติ อันนี้นึง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวน้ำกันเด้อ
เขากับเพิ่นเขากับอันนี้แค่เพิ่น
ปลาโถ
ปลาปลา เขาก็ต้องมวยพอ
อืมไข่ตู้ก็มีนะครับเด้อ
เดี๋ยวไปหา จะหาปลาไหลมาต้มเป็ดเดี๋ยวขอให้กินเดี๋ยวลงยูทูบเด้อ
ไข่ตู้ไปเจ้าอะไร
แมน
ให้บ่ราคา
เออแล้วค่อยค่อยไป
นั่นเด้
บ่ราคา
หาเอง
ไปข้าวเหนียว
อือเอาข้าวเหนียวบ่
ค่อยจะหาปลาไหลตัวใหญ่มาต้ม
อืม
ข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวมาแต่ช่วยงานตอนนี้
ต้มยกเป็นโตเลย
เออ
เขาไปเบิ่งนกไปกัน
ขออนุญาตเด้อพี่น้องนี่ปัดโท มือกะยังซี่ล่ะพี่น้องอยู่ป่าอยู่อันนี้ทาม
กินแซ่บแซ่บ น้ำปลา
ซ้ำ
น้ำน้อยบอกพริกน้ำเลยเดียวละ
ซ้ำเจ้าบ่ทันกลับอันกรุงเทพเดี๋ยวจะไปหาจังมืออยู่
ตำ น้ำน้อยบอกพริกน้ำ
อร่อยดี
หาสด
อืม สุดยอดครับพี่น้องขอโทษขออภัย
นี่จ้ะ
ยังล่ะ
แก้วอันนั้นเนี่ยแก้วหยังเกาะ
แกตาแดง พริกตาแดง
พริกตาแดงนี่ปิ้งปลาพี่น้อง ปลาขาวอีไทย
ผักกระโดนครับผักกระโดน กินกับก้อยปลา สุดยอดเลยครับ
อามาก็สิว่าอามาก็สิเห็น
อืม
ผักเกษตรน้ำค่ะผักเกษตรน้ำ
หากระเฉดน้ำ
ว่าปลาที่ปกติน้ำ
กินกับก้อยปลาฝาดเข้ากันดี
เกษตรน้ำที่กับก้อยปลา
สุกบ่ล่ะ
มีก้อยปลา
จักแล้ว
มีปิ้งปลาครับนี่ลงเหาะวังหันครับพี่น้องทั้งหลังนี่แหละพี่น้องยังเห็นนี่แหละครับ
ปลา บาที่ต้มปลาชะโดใหญ่ล่ะแต่มันบ่ได้ต้ม
มันบ่ได้
ออกออกออกนอก มันออก
ว่าสิต้มปลาปลาคอใหญ่
ลูกไปได้ทำหนึ่ง
เด้อ
มันออกซ้ำบ่ได้ซ้ำ ก็บักใหญ่เลยพี่น้องส้มพี่
ไม่ออกแห
ก้อยปลาแซ่บๆ
สมวัดนะ
อืม
สมก็ด้วยอยู่ ออบสมก
หมูก็ต้มหน่อย
อืม ข้าวกระโดน
ลงน้ำมันออก อืม
อืม อืม
อืม
บ่สั่ง
ปลา
นี่มา
กินหยังน้ำเขาก็บ่ได้เด้อเพชรเว้ยแก้วก็เลย
นี่จำอีกต้นก้อย
อืม
เผ็ด
แบบ ว่าแต่กลางมันสิหลายบ่หลายเด้อ
อืม เออแถวดี
ปลา
มาแล้ว
ยำเลย
อืม
อืม
มันสิมีกลางมันบ่ค่อยมีกลางเด้
มันบ่ค่อยอืม
แถวดียำปวดปวดเลยครับ
เขาถอดยังค่ะถอดยังบ่มีกลาง
อืม
มันห่อนๆ
อืมมันปลา
เขาเอิ้นปลาขาวอีไทยแม่นบ่
อืม
ขาว
อืม
อะไร
อีไทย
เดินพอจนบ่มีกลาง
อืม
อืมขนาด
ปลาขาวอีไทย
ถือต้มก็ยังสมือเด้น่ะตำเลยใส่หมดแดงสมๆโอ้ยมันแสบความสดเหมือนกัน
อีสมกับมันไปทอดเทียนกับกะละมัง
เอาแหลมมากนะ
เอาสิล่ะครับพี่น้องบรรยากาศอยู่บ้านนอกเฮานะครับอยู่
แล้วก็
ทางภาคอีสานวิถีอีสานครับผมกินข้าวปลาครับประมาณนี้ครับพี่น้อง อยู่ห่มไม้ห่มตอก หาปูหาปลาพอได้กินครับ
มือไม้ยังสิไปกินอยู่เสียง
อืม
พ่อได้กินแต่ว่าบ่ได้ขาย
คันสิเฮ็ดขายมันก็เฮ็ดได้
เฮ็ดได้
ครับ แต่ว่าเฮาบ่ได้ขายครับเฮาเฮ็ดพอได้กิน
ขายครับพ่อได้กิน
ปลาแดก
อืมแต่ว่าปลาแดกเขาก็มาหาซื้ออยู่เด้อ
เออก็แม่นจ้ะ
อืม
โอ้พี่แก้วแก้วเผ็ด
อืมจำเป็นเผ็ดเผ็ดเลิศ
อืม
อืมแล้วเผ็ดอ่ะ
ไข่ไข่ไข่ เดี๋ยวคำใหญ่ๆเนี่ยน่ะตั้มปล่อยที่คำใหญ่ๆยก
นี่เลย
ยกให้เขาเบิ่ง
โลด
กับผักกระโดนโอ้ยางแสบเข้ากันดีดีกับผักกระโดน
กับก้อยปลา
อยากเลยมันว่าก้อยปลา
ก้อยปลาสดๆครับพี่น้องครับมันใหญ่ๆอืม
แซ่บมันกินนี่ทำนี่
คำละตัวเลย
ยกตัวนี้น้ำตัวใหญ่ๆครับปิ้งปลา
นี่เด้อ
ยกเลยนะ
ไข่พร้อม
ไข่แซ่บครับอร่อย
มีเท่าที่ใส่อาบจะมาปาดปากม่วง
ทั้งอันนี้ทั้งอันนี้
เอาไปใส่ละ
ครับผมโดนๆมาอยู่มาบ้านเทื่อนึงครับแต่ก็ถามว่าโดนบอกกับบ่ได้โดนหรอกครับพอดีมีเหตุจำเป็นให้มา
กินกับป่ากับลุงพี่
ครับมากินกับแม่ยายครับป้ากับลุง
พวกนั้นเข้ามานี่บ่
ป้าพ่อใหญ่มาหอดแล้ว
ปลาคอใหญ่อะไหม
คม สวยขี้คมมาเบิ่ง นี่ปลาสอยเด้อนี่ปลาสอย
ปลาสอย
สอยขี้คมพี่ตอนที่แล้วว่า
แซ่บพี่น้องแซ่บ
อืมอันก็เขา
เนื้ออื้อ
อีบ่ปลาปี
ปลาเค็งครับ มือเฮ็ดแจวแซ่บที่สุดในบ้านโพแล้วครับพี่น้อง สนใจสั่งได้นะครับกับปุกละร้อยครับ
จะบอง
สั่งผ่านมิสเตอร์ตั้มได้นะครับกระปุกละหนึ่งร้อยบาทรับประกันความอร่อยนะครับผม
กันความบ่แสบเอา
อืม
ช่วยใส่เขาพนักก้อนหนึ่ง นั่นไปเอาหนีใส่ละ
ใส่ที่เขา
หันละหันละ
ตามคือคือเขาขอจ้ะ
เนี่ย
บ่นี่
เฮามกกับยังแซ่บ
นี่ตำมาเลยเนี่ยข้าวเหนียว
เฮามกยังแซ่บ
ผู้ใดมา
โอ้ผักกระเฉด
ใช่ละ
สุดยอด
ผู้ใดที่อีเหมียว
ใช่ละ
มากิน
มามามาไหม
ผมรู้ว่านี่
พอดีเลยโอ้มาไหม
มาลูกหมุนปลามา
มาทีมมาทีมทีมเอ้ยมาเด้อหลามาเด้อทีม
ว่าแต่ไข่หมุนมา
มามา
มาเด้อหลาทีมเอ้ยมาเด้อ
เอาละ มันบ่ไข่ก็เลยพามันมา
อืม
อืม
มาจิ้มมา
ยามันสิไข่อีบ่นะ
มันเย็นแล้วอยู่ให้อยู่นะ
แล้วลงมือให้ทำมาให้
มามากินข้าว
กินละละ
อืม
ก่อนมันแล้วก็มา
ละ
มา
อะไรมาหลังลูกมามาจับป้านะ
ป้าล่ะ
แต่ว่าได้ขึ้นนี่ดีมันก็มันก็เศร้าไข่เศร้านี่ครับ
นี่แม่ปลาโดหน่อยเขาบอก
มันมันมันอยากจะซ้ำนี่ล่ะ
มึงว่าน่ะเดี๋ยวปลาโดหน่อยจะกินเออ
กินปลาอย่างดีได้นี่
มันหน่อยอยู่ตีนี่
ปลา
แต่พอ ไอ้นี่คนนี้เนี่ย
เออเดี๋ยวกิน
พอกิน
กินปลาละ
ยกให้
โอ้ใส่
เออ
เห็นตำรวจ
สุดยอดสุดยอด
สอบ
ตัวใส่ปลาโด
รถพยาบาลก็บ่เห็น
ใส่ปลาโดครับพี่น้อง
กินมาเย็นแล้วเสียว่ามัน
ตาเอ
แบบ
ลูกมา
เข้ามาเข้ามา
ปลาบ่ปลาบ่ล่ะ
กินปลาเต็ม
พี่
ทีมกินปลาบ่ทีมมือ
คือมา
ที่ละครับอยู่บ้านนอก
มามากินข้าวกล้องเร็ว
ก็ซอย
เร็ว
ก็ซอยมันดี
แต่หมมันใหญ่
อืม
บ่ได้ดอกป้าบ่ได้
สิถอดบ่ได้ลูกขนูถอดหนูยางบ่ได้เลยเนี่ยมีแต่อันนี้เต็มอยู่หนูถอดเกิบบ่ได้ลูกขนูถอดหนูยางบ่ได้เลยลูก
มันบ่สบาย
บ่ได้เด้ยางบ่ได้เด้คันถอดหนูหามยางนะไปบ่ได้นะหนู
มัน มันตากแดด
แล้วหมู่บ้านมันยางตากแดดหลายบัดนี้ก็เขาเฮียนแล้วก็เปิดพัดลม
ที่หามือเป็นเดือนหนึงเฮ็ดจังไดที่มือ
ตากหมู่บ้านตากหมอกแต่เช้า
จะคนใหญ่เป็นว่า
เช้าพุ่นละ
โอ้คนใหญ่
ไม่มาทีหรอก
ยามยามเว้นก็แล่นออกมาข้างนอกมาตากแดด
จังนาทีเราเบิ่ง
ให้ออกมากับหัวนี่ได้แมวแมมมาให้อยู่นี่แมมแม่จังได๋นี่แมม
มึงมากินทำไมมาถั่ว
บ่บ่
อืมมันขึ้น
ที่มือที่
กินก้อยกินปิ้งปลากิน
ที่มือที่มือ
ปิ้งปลาก็มี
นั่งได้กัน
กินแต่หัว
มันตัดออกเลย
ปลากินแต่หัวมันจังมัน
อืม
มือไหม
เขาเปิดเที่ยงอีหยังใหม่
เอ้ยตรงแม่อยู่นี่หนูกับแม่
โอ้ยข่อยบ่มีหมวกกันน็อกเฮ็ดจังไดเนาะ
เออนี่เขามากินข้าวปลากันของเขาเต็ม
ว่าจะต้ไม้ตาย
ข่อยย่านมันยิ้มมันหายนะหายถ้าแม่มันก็เอาเลยแล้วเนาะน่ะต่ำเนาะ
มันอยู่ไกลบ่ล่ะ
มันนี่อยู่ไกล
เดี๋ยวไปเอาเมี่ยมอีกพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮา
ๆเออเอามาใส่นี่เลยนะ
กินเดือนจีเดือนหามแสบเลย
ยกดังใส่เลยแปลวนั่นก้อนแปลวขวดขึ้นมาไว้นี่กัน
นี่
ข้าวเดียวเอามิ่มข้าวเดียว
เถียงนี่
เอามิ่มไปนะต่ำก่อน
แม่มาอีกนะ
อืมก็มากินข้าวปลาเออตะพองยังมาหาถาคน
ดังทำผิดเลย
อืมง่ายเลยอะ
เครื่องก้อยเครื่องต้มเขามีรส
เอามากินหัวหนามมัน
มันบ่มันบ่ขวางตะเว้นนะเดี๋ยวบ่ บ่ขวางบ่
อืมบ่ขวางบ่เป็นหยังดอก มันมีเหมือนเอามือปาด
อันมันอันนี้ใหญ่
เออ
ออกออก
บ่หัวน้ำมันใหญ่บ่ล่ะ
ที่ไปเผ็ดๆอืมแก้วเผ็ดๆหน่อย
มันน้ำก็
ไม่เจ้าอย่าง
มันบ่แม่นเดือนห้ามัน
เอาไปพ่อใหญ่กับ
แก้วพริก
ก็บ่ใหญ่ปานใด
พ่อใหญ่
อันนี้
แล้ว
ต้นไม้เพิ่นต้นบักใหญ่อย่าต้นยูคาต้น
คันเดือนห้ามันยังเต็ม
อืม เราไปแหลกพี่น้องเอ้ย
แล้วก็แดกกระแทก
สุดยอด
ป่ากินมันก็แซ่บ
เอาต้นนี้ต้นเดียวก็บ่แม่น
เดี๋ยวมีสอนบ่ทั้งหมด
โอ้ดีเด้
พี่น้องทั้งอยู่ต่างประเทศ
สอนกูอยู่นั่นตา อันนี้พอเอาสอนมันเนี่ยสิสิอันปกม่วง มันนี่อิ่มป้าปีงบ่กิน
นี่เดียวสอน
ถือว่าน้องกินหลาย
นี่อย่าดีให้คอยเผื่อพ่อใหญ่พรน่ะ
อืมไก่แซ่บแซ่บ
อิหยังอ่ะ
ก็แซ่บเลย
นี่
อืม
แต่คอยหมกคอยยังกินเบิดน่ะมันบ่ มาเด้อนี่ปักม่วง
อืมไม่หอดบักม่วงมัน
อืมใส่
ครับผม
มันบ่สำบายมันก็อ่อนแล้ว
ข้าวเราก็ต้องกินหวาน
เดี๋ยวจังใดคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกันครับพี่น้องเดี๋ยวจังใดก็เฮฮา ตามภาษาญาติพี่น้องนะเฮยามกินข้าวปลาครับผม
แม่น
ในอยู่บ้านเฮาอยู่ต่างจังหวัดนะครับผู้ใดคิดฮอด
นี่เด้อบักม่ว งนี่บักม่วง
ผู้ใดคิดฮอดบ้านนะครับอยู่ทางกรุงเทพหรือต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์มิสเตอร์ตั้ม Official นะครับ จังใดกะ คิดฮอดบ้านกับเบิ่งคลิปเอาก่อนนะครับอดเอานะครับจังเด็กกลับมาบ้านก็จังมาหากินจังซี่นะครับพี่น้อง คันผู้ใดมีโอกาสมาแล้วก็ขอให้มีความสุขนะครับผมในการ
ไปหาเงินก่อน
อยู่กับพี่น้องนะครับอยู่กับพ่อกับแม่นะครับ อย่างไรคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกันครับผม อ่าขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับหายาเจ็บยาจนนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกผู้ทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เงินแสนแลนเข้าบ้านเงินล้านแลนเข้ามาโฮม